อาจารย์สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวาลินครับสวัสดีครับ
ครับล่าสุดคือทรัมป์ตอนนี้งดแล้วครับ ขอ pause ทุกอย่างไว้ก่อนในการส่งความช่วยเหลือทางทหารไปยังยูเครนจนกว่าเซเลนสกี้จะ กลับตัวกลับใจยอมตามเงื่อนไขของสหรัฐครับ
ครับอันที่ pause คืออันที่กำลังจะส่ง ไอ้ที่ส่งไปแล้วไม่ได้ pause
ครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญยังมีอาวุธอยู่ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่านะฮะสถานการณ์อยากจะเรียนแบบนี้ว่า ในการประชุมสุดยอดที่ลอนดอนนะฮะ ที่มีสิบแปดผู้นำ มันก็ได้คำตอบอันหนึ่งว่าทางด้านของอังกฤษจะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม
อืม
ร่วมกับมาครอง นะครับแล้วก็บอกทางด้านเซเลนสกี้บอกนี่คุณ กลับไปยังไงก็ต้องพึ่งพาอเมริกาแน่
อืม
เพราะฉะนั้นพูดง่ายต้องไปสานต่อใหม่แล้ว โอเคนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้บริษัทที่จะจัดตั้งขึ้นมาเรื่องของแร่หายากต่างๆเหล่านี้ก็ไปเซ็นเสีย นะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า นะครับทางด้านที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ก็คือทางด้าน ผู้นำของอังกฤษกับมาครองก็ได้คิดว่าโอเค กองกำลังที่จะดูแลสันติภาพนะครับซึ่งทางด้านของมาครองเนี่ยเขาเสนอไว้คุณวาลินติดตามใช่ไหมหนึ่งเดือน นะครับในหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีการหยุดยิง ทั้งบกทั้งน้ำทั้งอากาศแล้วก็ infrastructure เพื่อที่จะมาดูว่าท่าทีของ รัสเซียเอาจริงเอาจังแค่ไหนเพื่อที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ถาวร ทีนี้ไอ้ส่วนที่เป็นอย่างนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาว่าแล้วใครจะดูแลเรื่องไอ้ตัวสันติภาพนะหยุดชั่วคราวแล้วก็ถาวรทางทรัมป์บอกคุณนะยุโรปดูแล โอเคยุโรปตอนนี้ถูกบังคับว่าต้องดูแล ทางด้านสตาร์เมอร์กับมาครองก็โอเค จะมีกองกำลังยุโรปตัวฝรั่งเศสกับอเมริกันอังกฤษจะยอมและรวมถึงสิ่งที่เรียกว่า Party of the Willing คือไม่ใช่ทุกประเทศ แต่คนที่พร้อมที่จะมาที่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยที่สำคัญก็คือว่าจะส่งกองกำลังแต่จะไม่ใช่ไปปะทะกับรัสเซีย ไปอยู่ตามจุดต่างๆแล้วก็มอนิเตอร์เรื่องว่าเฮ้ย ทางด้านของรัสเซียมีการละเมิดข้อตกลงหรือไม่แต่เขาบอกว่าจะทำยังไง อเมริกาต้องเป็น backstop อ่าคุณวาลินจะแปลว่าไง backstop นะ ก็คือ จะต้องอยู่เบื้องหลัง
กองหลังเหรอฮะ backstop อืม
ใช่ คือเป็นหลักประกันอยู่เบื้องหลัง
อืม
หลักประกันเบื้องหลังในที่คือเขาบอกว่าอเมริกาคุณบอกว่าคุณไม่อยากจะส่งกองกำลังไม่เป็นไรแต่ขอให้คุณดูแลเรื่องของ intelligence ข่าวกรอง
อืม
เรื่องเกี่ยวข้องกับไอ้เครื่องบินคือไม่ต้องการมีกองทหารบนบก
อืม
แต่จะต้องมีกองกำลังหมายถึงว่ามีเครื่องบินสอดดูว่ามีกันหรือเปล่าเพื่อที่จะเป็นการดูว่าทางด้านของ รัสเซียมีการละเมิดหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เขาเตรียมไว้นะจะไปคุยคือรอบใหม่นะคือไอ้รอบแรกมันมันมันพังไปเพราะเซเลนสกี้ที่ไปกับทางด้านทรัมป์ที่มีเรื่องกัน
อืม อืม อืมอืม
ที่ส่งแต่พอประชุมเสร็จ เซเลนสกี้เขามาประชุมด้วยนะเซเลนสกี้เนี่ยก็บอกเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันไม่มีวันที่จะได้ ก็ว่าสันติภาพถาวรนะครับเพราะไม่มีหลักประกันน่ะ
อืม
ทางด้านรัสเซียก็อะไรครับเบี้ยวหลักประกันไปเกือบสิบกว่าครั้งแล้ว
อืม
นะครับไอ้ทรัมป์เขาก็อยู่ที่ไวท์เฮาส์พอได้ยินแบบนี้ยั่วขึ้นมาอีก ก็เราบอกเฮ้ย ไอ้แบบนี้มันไม่มีสันติภาพแน่นอนเพราะคุณไม่ต้องการสันติภาพอย่างที่คุณพูดไง
อืม อืม
แล้วแล้วการที่สองก็บอกว่าไอ้แบบนี้นะครับนะครับตัดกำลังเลย
อืม
นะครับตัดกำลังเลยอย่างที่ตะกี้คุณรายงาน
บอส
ก็คือจะสตอสขึ้นมาโอเคนะครับเพราะตอนนี้ก็จะมาสู่ว่าจะยุโรปกับเซเลนสกี้จะลึกๆเซเลนสกี้ยอม
อืม
นะครับเขาพร้อมที่จะไปพบทรัมป์ใหม่นะครับแล้วในขณะนี้ก็คือทรัมป์ต้องการอย่างหนึ่งขอให้ขอโทษต่อประชาชนอเมริกันนะ
อืม
public นะอะไรทำนองนั้นแต่ว่าแต่ว่าทางด้านนี้เขาบอกว่ายอม
คือ
แต่แต่ก็ยังพูดออกมาทำนองไม่ต้องมีเขาเรียกว่าหลักประกันถาวรทีนี้วันที่หกอีกสองวันใช่ไหม
อืม
จะประชุมที่บรัสเซลส์ไง
คือ อาจารย์บอกว่าเซเลนสกี้ยอมเนี่ยมันยอมตั้งแต่ก่อนที่จะไปเจอกับผู้นำอังกฤษแล้วด้วยนะครับสำหรับผู้นำยูเครนที่หลังจากทะเลาะกับทรัมป์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเนี่ยท่าทีอ่อนลงเยอะแล้วนะครับสำหรับ
ใช่ใช่
เซเลนสกี้ก็ดูเหมือนกับว่ายอมตั้งแต่
ยอมยอม
ตรงนั้นแล้วว่ายังไงก็คิดว่าอยากที่จะเขาใช้คำว่า
ใช่ ใช่
salvage ก็คือขอกู้ความสัมพันธ์กลับคืนมากับทรัมป์
ใช่ ใช่เขายอมอ่อนข้อลง
เพราะคิดว่าสหรัฐก็ยังคงมีบทบาทสำคัญมาก
ใช่
ในการที่จะยุติสงครามในครั้งนี้แต่ทีนี้ผมถามอาจารย์อย่างนี้ครับคือ
ครับ
ขนาดเราคนนอกมองนะครับเรายัง เรายังเชื่อได้เลยว่าทรัมป์เนี่ยดูจะ เอ็นเอียงไปทางฝ่ายรัสเซียมากกว่าหรือว่ายังครับเพราะว่าเราแล้วแล้วคำถามคือมาครงก็ดีเคียร์สตาร์เมอร์ก็ดีตอนนี้ยังเป็นโอลาฟชูลส์อยู่นะครับรักษาการหรือว่ายุโรปก็ดีเนี่ยนะครับยกเว้นวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยคง happy นะฮะผู้นำฮังการีนั่นเขาเชียร์ทรัมป์อยู่แล้วแต่ที่เหลือเนี่ยยังยังไว้ใจทรัมป์ได้ไหมครับเพราะว่าทรัมป์ในในช่วงของการแถลงข่าวกับเซเลนสกี้นั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ถ้าเหมือนคนละประเทศเลยอะครับเพราะว่าเขาก็โจมตีไบเดนโจมตีโอบามาโจมตีคลินตันค่อนข้างแรงถึงขั้นเซเลนสกี้ถามเลยว่าอ้าว
ใช่ ใช่
ก็คุณเลือกพวกนั้นเข้าไปไม่ใช่หรือก็ประชาชนคนอเมริกันเลือก ไบเดนเข้าไปไม่ใช่หรือก็คุณเลือกเข้ามาเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้นำของคุณหรือไงคุณจะมากล่าวโทษเขาอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทรัมป์ก็ประณาม การตัดสินใจที่ผิดพลาดของไบเดนด้วยเนี่ยมันเลยดูเป็น personal มากกว่าคือผมเราเรามองว่าเป็นทรัมป์คุยมากกว่าเป็นอเมริกาคุยอะฮะอาจารย์มันไปยึดกับตัวบุคคลมากกว่าอย่างเงี้ยแล้วยุโรปจะยังไว้ใจทรัมป์ได้ไหม
ครับใช่ ไม่ไว้ใจครับ
อืม
คุณวาลินไม่มีทางไว้ใจแล้ว
ครับ
นะครับแล้วอย่างหนึ่งนะปูตินก็ไม่ได้ไว้ใจนะฮะ
อืม
ถ้าคุณเป็นปูตินเนี่ยคุณไว้ใจทรัมป์หรือครับ นี่ครับเพียงแต่ว่าปูตินยิ้มเพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยเป็นไปตามที่เขาต้องการมากกว่าที่เขาต้องการเยอะเลย
อืม เข้า เข้าทางอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเข้าทางทีนี้ถามว่าทำไมทรัมป์ถึงเข้าทาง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 ปูตินข้อแรก personal ทรัมป์เนี่ยชอบคนแบบปูติน
อืม
นะครับจนกระทั่งหนังสือพิมพ์เลอมงนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกเลยเกิดปรากฏการณ์ Putinization
โอ้
ของทรัมป์ก็คือเป็นเรื่องอันที่หนึ่งคืออะไรครับ ต้องการเป็นผู้นำประเภทที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อยู่ยาว
เป็น ไม่ใช่เยียวยาอย่างเดียวเยียวยาวใช่แต่หมายถึงว่าไปครอบงำทางด้านนิติบัญญัติกับตุลาการ
อืมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอืม
อ่าแล้ว เออแต่เขาใช้แค่ว่ามีคนก็ใช้ศัพท์ว่า competitive authoritarianism เออศัพท์ใหม่แล้วนะฮะคุณวารินจำไว้ competitive
authoritarianism
authoritarianism คือมี
อำนาจนิยมแบบที่ยังมีการแข่งขันเหรอฮะ
แข่งขันพูดง่ายๆยิงการเลือกตั้งมีฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านไม่มีความหมายนะครับนิติบัญญัติก็มีแต่ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นเขาใช้ศัพท์ตัวนี้นะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความความสอดกันตรงตัวอันที่สองทรัมป์คงคิดในใจนะครับว่าไม่มียูเครนก็ได้
เออ
นะแต่จริงๆทรัมป์ไม่ได้ถอนตัวออกจากนาโต้นะครับบอกไว้ฮะเพียงแต่อาจจะมีการขู่ๆเขาไม่ถอนออกจากนาโต้อย่าลืมนะนาโต้นี่เป็น
อืม
bipartisan นะฮะ
อืม
ก็คือไม่ใช่ทุกคนอย่างที่คุณพูดเลยไม่ใช่ทุกคนเห็นด้วยกับทรัมป์เพียงแต่เขาต้องการให้ประโยชน์กับทรัมป์ว่าที่คุณพูดเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรคือยังไม่ออกมาชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดแต่ทรัมป์ไม่ออกนะครับมาตราห้ายังอยู่แต่ยุโรปวันนี้ไม่มีใครเชื่อนะครับว่ามาตราห้าจะศักดิ์สิทธิ์แล้วภายใต้ทรัมป์และแม้กระทั่งในอนาคตนี่แหละครับที่ยุโรปไม่มีวันเชื่อแล้วครับเพราะฉะนั้นยุโรปวันนี้จึงมีการวางแผนนะครับว่าโอเคขณะนี้
อืม อืม
จำเป็นต้องพัฒนาสองเรื่องเรื่องหนึ่งจะช่วยเหลือยูเครนให้ระดับหนึ่ง
อืม
อันนี้นะครับให้อย่างต่อรองเพื่ออะไรอำนาจต่อรองกับยูเครน
อืม
กับทางรัสเซียกับสองขอให้ทรัมป์เนี่ยยังอยู่ช่วยในระดับหนึ่งนะครับแต่รู้ว่าทำตัวว่านะครับในอนาคตไม่มีทรัมป์ไม่มีนาโต้
อืม
ยุโรปก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับในระยะสั้น
อืม
เขาก็จะมีการเจรจาเอาแบบที่ที่ทางอังกฤษว่าก็คือทางด้านของยุโรปจะดูแลแต่ขอให้คุณเป็น
อืม
backstop โอเคเคลียร์นะครับอันนี้มาดูว่าทรัมป์จะยอมขนาดไหนแล้วก็ยูเครนคงต้องมาขอต้องพูดง่ายมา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 แสดงความอ่อนโยนอันที่ตรงนั้นผมคิดว่ายูเครนไม่มีทางเลือกครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าในระยะกลางเนี่ยเขากำลังคิดต่อยุโรปเนี่ยจะมีภัยคุกคามเพราะทรัมป์แสดงความอ่อนแอ
อืม
เพราะพอความอ่อนแอปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเป็นลูกโซ่ไปสู่เรื่องของเกาหลีใต้ไปสู่ญี่ปุ่นไปสู่อีกตั้งเยอะแยะเลยอันนี้จะมีผลตามมาเยอะมากแต่สำหรับปูตินก็คงจะมองในใจให้ทรัมป์เนี่ยแสดงความอ่อนแอเมื่อแสดงความอ่อนแอในในลักษณะนี้สิ่งที่ยุโรปก็มองว่าซ้ำเป็นอ่อนแอเพราะฉะนั้นภัยคุกคามจากปูตินเนี่ยยุโรปอาจจะต้องมีสองประเด็นละประเด็นหนึ่งจะทำยังไงกับความอยู่รอดของยุโรปเพราะสิ่งที่เขาคิดในใจว่าความอยู่รอดของยุโรปตอนนี้คืออะไรครับรีบเร่งในเรื่องของอาวุธรีบเร่งในเรื่องของเงินรีบเร่งในด้านทหารนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาเป็นปีแต่อย่างน้อยต้องรีบเร่งเพราะฉะนั้นวันที่หกเนี่ยจะมีการประชุมเรื่องของการ งบประมาณและงบประมาณที่เขารีบเร่งอยู่เนี่ยเท่าที่ดูตัวเลขนะฮะมันประมาณแสนล้านนะครับในระยะแรกโดยมีวิธีการออก
อืม
ลักษณะพันธบัตรแบบเดียวกับ Next Generation Fund ที่ใช้ตัวโควิดอันนี้อันแรกนะครับ อันที่สองจะเปลี่ยนแปลงจากกองทุนอันหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า Cohesion Fund เป็นกองทุนที่ลดความแตกต่าง ให้มันมีเหลือมาใช้ อันที่สองอันที่สามจะใช้ อี บี นะครับธนาคารเพื่อการลงทุนในยุโรป ซึ่งพวกเราไม่เคยได้ยินนะครับแต่อาจารย์รู้เพราะอาจารย์ติดตามตลอด
อืม
ซึ่งโดยปกติจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านของกำลัง แต่ว่าจะเปลี่ยนกับอันที่สี่จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับ escape clause นะครับภาษานะฮะภาษาสเปนเรียก goce fiscal escape clause ก็คือว่าตามกฎของผู้บริษัทเอ่อประเทศที่อยู่ในสหภาพยุโรป
อืม
โดยเฉพาะที่อยู่ในเงินสกุลยูโร จะต้อง งบประมาณต้องขาดดุลไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี หนี้สาธารณะต้องเกิน หกสิบ ซึ่งอันนี้เป็นไปไม่ได้เลย ก็เลยบอกว่า escape clause นี้เป็นข้อยกเว้นว่าใช้ในทางทหารขอให้เกินได้ อันนี้คือสิ่งที่เขากำลังประชุมกันอยู่ที่วันที่ หก ที่จะถึงนี้ แล้วก็วันที่ หก นี้ไม่ใช่ทุกประเทศ เพราะอย่างบางประเทศที่เมื่อกี้พูดถึงมันเป็นม้าเมืองทรอยอ่ะ นะหน้าเมืองทรอยของสหภาพยุโรปม้าเมืองทรอยของของอะไรนาโต้คุณพูดคุณก็เดาได้ที่กี้พูดวิกเตอร์ออร์บันฮังการี
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ ฟิโก้สโลวาเกียนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น Party of the Willing นะครับไม่เป็นจำที่ตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คงจะมีการและพูดง่ายๆเขาทำตัวเลยครับว่าในวันนี้เหมือนกับที่ นายกของเยอรมันคนใหม่นะฮะที่กำลังจะขึ้นเนี่ยพูดเลยยุโรปต้องเป็น independent ออกมาจากของอเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีทางไว้ใจอเมริกาต่อไป เพราะว่าไม่รู้อีกหน่อยมีคนคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งไป มันมีแรงกดดันที่อยู่ดีเปลี่ยนในลักษณะที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้เพราะยุโรปต้องไปสู่เส้นทางนั้น แต่ ก่อนจะถึงเส้นทางนั้น มันใช้เวลาขอให้อเมริกายังคงอยู่ในลักษณะหนึ่งนะครับอยู่ในลักษณะหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีการเรื่องของอะไรครับเข้ามาเต็มที่แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้อยู่ในช่วงลักษณะหนึ่งนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เขาคิดว่าจะซื้อเวลาประมาณ ห้าหก ปี แล้วก็เขาอยู่ในลักษณะหนึ่ง แต่ทรัมป์ไม่ได้บอกว่าจะลาออกจากนาโต้ นะครับเพียงแต่ว่าเขาคิดว่าจะให้ยุโรปเนี่ยดูแลตัวเองให้เต็มที่นะครับอย่างเต็มที่เขายังอยู่ แต่คุณจะอยู่หรือไม่อยู่มาตราห้าสำหรับยุโรปดูแล้วไม่ศักดิ์สิทธิ์ไอ้กลัวที่น่ากลัวคือปูตินก็คิดว่ามาตราห้าจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นจะมีลางลองของ พอลองของวันนั้นเขาจะท้าทายนะเช่นนะครับ มีเรื่องของคนประท้วงในรัสเซีย และรัสเซียคนคนรัสเซียประท้วง รัฐบาลรัสเซียก็ไปเล่นงาน เหมือนกับที่ปูที่เซเลนสกี้ตอนนั้นแหละเปิดโอกาสให้รัสเซียอาจจะแล้วกับเข้าไปช่วยปกป้องคนเขาเข้าไปอยู่ในประเทศนาโต้ถามเลยว่าภายใต้ทรัมป์จะกล้าใช้มาตราห้าไหมซึ่งหมายถึงสงครามโลกเพราะยุโรปตั้งคำถามนี้เลยว่ายุโรปไว้ใจได้ไหมเพราะยุโรปตอนนี้กำลังทำเต็มที่เพื่อป้องกันตัวเอง
อืม อืม
เพื่อป้องกันก็ deterrent ครับโดยที่ตัวเอง
อืม
deterrent เพียงพอ อันนี้เป็นคำตอบที่กำลังยากมาก ที่ยุโรปกำลังหาคำตอบอยู่ครับ
อืมครับ แล้วคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์นาโต้จะออกมาในหน้าตาแบบไหนอะครับเพราะว่าที่อาจารย์บอกว่าจะเข้มข้นแค่ไหนประชุมกันวันที่หกเนี่ยมันจะมีอะไรเป็นตัวพลิกอีกไหมครับ
มันมันมีก็นะม้าเมืองทรอยสองประเทศเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย
อืม อืม
นะครับวิกตอร์ออร์บันเสนอเฮ้ยวันเนี้ยยุโรปต้องเจรจา ซึ่งอันนี้ตอนนี้ยุโรปก็เริ่มที่จะมาเจรจาแล้วไงเห็นไหมครับทางอังกฤษเจรจาหยุดยิงทำอะไรต่างนะมาเข้ามาเข้าทางของทรัมป์ละนะครับแต่ยังไงก็ตามในเรื่องพวกนี้ในบางเรื่องไม่ต้องใช้มติเอกฉันท์บางเรื่องที่ใช้มติเอกฉันท์เพราะบางเรื่องมันก็ผ่านได้เพราะในกรณีก็คงจะเขาเรียกว่าอะไรครับประเทศยุโรปที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาเรียกว่าอะไรครับ
อืม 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 อืม
Party of the Willing
อืมอืม
คือไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดประเทศจริงๆไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเพราะประเทศสหภาพยุโรปมียี่สิบเจ็ดประเทศแต่ที่อยู่ในนาโต้เพียงยี่สิบสามครับนี่ก็ไม่มีไม่มีไอร์แลนด์ไม่มี
อืม อืม
ตัวออสเตรียไม่มีมอลตาไซปรัสต้องทำความเข้าใจแต่มียุโรปที่เป็นห่วงเหมือนสหภาพยุโรปแต่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปนอร์เวย์ไอซ์แลนด์อันนี้ต้องทำความเข้าใจพวกนี้ก็ให้ความสำคัญเยอะแยะมากเลยเพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่า
อืม ครับ
วันมะรืนเนี่ยก็คงจะหาทางออกในเรื่องงบประมาณ
อืม
สองเรื่องติดเสียมกองกำลังแล้วก็พัฒนาเพราะยุโรปจะไม่เหมือนเดิมเป็นจุดเริ่มต้นที่ยุโรปจะทำตัวเหมือนกับอะไรครับเป็น
อืม
independent ขึ้นมาแต่ใน independent นั้นก็จำเป็นถ้าอธิบายง่ายๆยุโรปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีพ่อแม่ทิ้งเราไปเว้ยพอพ่อแม่ทิ้งเราไปอยู่ในวัยที่กำลังเติบโตเพราะฉะนั้นยังไม่เติบโตเต็มที่ก็อยากให้พ่อแม่บอกว่าทิ้งไปแล้วไม่อยู่บ้านเดียวกันอย่างน้อยที่สุดก็ส่งเงินมาดูแลบ้างนะครับเพราะฉะนั้นยุโรปขณะนี้กำลังที่จะวางตัวที่จะให้เติบโตภายใต้พ่อแม่ที่ทิ้งไปแล้วครับนั่นก็คืออเมริกาไม่ว่าอเมริกาบอกจะไม่ทิ้งก็ตามเพราะยุโรปตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ
อืม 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 อืม
ผมเรียกว่าไม่ใช่หลังสงครามโลกครั้งนี้เลยเป็นประวัติศาสตร์ของยุโรปเลยครับเพราะผลกระทบอันนี้ถ้าดำเนินการไม่ดีนาโต้ก็จะมีประเด็นปัญหาในตัวมันเองนะขณะนี้ก็มีปัญหาแล้วสหภาพยุโรปเองก็จะมีปัญหาได้เลยครับ
ครับ แล้ว อืม แล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนครับอย่างอังกฤษเนี่ยเอาจะเอาเงินจากสินทรัพย์รัสเซียที่ยึดมาได้มาใช้ส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนแล้วแล้วที่ที่เหลือจะเอาเงินกันมาจากไหนเพราะว่าเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้ว
อ๋อคืออย่างนี้ อ่าอย่างนี้ครับเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะของยุโรปนะครับดังบางประเทศแย่จริงแต่แย่ปั๊บเนี่ยอย่างเขาก็มีทางออก ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างประเทศที่แย่อย่างในกรณีของฝรั่งเศส มีงบประมาณขาดดุลเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามกฎแล้วต้องลดเหลือสามแล้วก็หนี้สาธารณะร้อยกว่าเพราะยุโรปสเปนเองนะครับก็จะมีประเด็นประเด็น พวกนี้เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ทำไงครับสิ่งที่เขาต้องการคือขอสิ่งที่เขาเรียกว่า escape clause ไง escape clause คืออะไรครับก็หมายความว่าในกรณีมีข้อยกเว้นว่าสามารถที่จะขาดดุลได้มากกว่าที่กำหนดไว้อันนี้คือทางออกอันหนึ่งครับที่บอกว่าเงินไม่มีอยู่ที่ตรงนี้สำหรับในเยอรมันนั้นมีปัญหาเรื่องงบประมาณอันสืบเนื่องมาจากเรื่องรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมีการกำหนดเรื่องเขาเรียกว่ากรอบวินัยทางการเงินการคลังซึ่งอันนี้ทำให้นะครับ ทางด้านที่จะออกเงินอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีประเด็นปัญหาเพราะทางทางทางด้านของอะไรครับทางด้านเยอรมันก็อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการใช้เงินงบประมาณอันนี้ที่สองการที่สามประเทศต่างๆนั้นนะครับงบประมาณตอนนี้นะครับทำยังไงครับก็จะออกมาร่วมมันร่วมกันแต่ไม่ใช่ทุกประเทศ ตั้งกองทุนครับนะครับเดิมกองทุนอันนี้ใช้ในเรื่องโควิดเขาว่า next generation fund เขาจะเอาเงินของ next generation fund ที่เหลืออยู่มาใช้นะครับแต่ว่าจะตั้งกองทุนประมาณแสนล้านซึ่งจะเป็นการออกพันธบัตรก่อหนี้ร่วมกันอันนี้คือสิ่งที่กำลังทำอยู่ครับอันนี้คือสิ่งกับอันที่สี่มันมีเงินกองทุนส่วนหนึ่งที่อยู่ในสหภาพยุโรปซึ่งเป็นของยี่สิบเจ็ดประเทศกองทุนนั้นเนี่ย Cohesion Fund เป็นกองทุนที่อาจารย์เรียกว่ากองทุนแก้ไขปัญหาความแตกความความแตกต่างนะครับเรื่องของการเพิ่มความเทียมเทียมมันมีเหลืออยู่เพราะอาจจะใช้เงินจำนวนนี้เอามาใช้ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านยุโรปภายใต้อูร์ซูลาฟอนเดรเยนที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการกำลังเตรียมการอยู่เพื่อที่จะมาเสนอในวันที่หกที่เราจะพูดถึงครับ
อืมครับ ส่วนเรื่องภาษีการค้าล่ะครับ ตอนนี้สงครามการค้าถือว่าเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านมาหนึ่งเดือนที่ทรัมป์ ยกยืดให้กับแคนาดากับเม็กซิโก แต่วันนี้มาละฮะเต็ม steam ตลาดบ้านเราก็กระทบไปแล้ว แล้วจีนเองก็ตอบโต้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่
จากนี้ไปเนี่ยมันจะ play out ยังไงบ้างครับ สงครามการค้า
เข้มเข้มข้นครับ
อืม
สงครามการค้าเนี่ยอย่างที่คุณวาเลนได้พูดนะฮะสำหรับผู้ฟังก็จะให้ชัดขึ้นขณะนี้เล่นงานเยอรมันไอ้โทษ ทางด้านแคนาดาเม็กซิโกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จีนนี่สองสองรอบสิบเท่าสิบกับสิบ
เม็กซิเม็กซิโกแคนาดา จีน อืม อืม
มีสองนะฮะเราก็เล่นอะไรครับจะเล่นประเทศสหภาพยุโรป
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตแล้วก็จะมีการเก็บภาษีอะไรเซมิคอนดักเตอร์การภาษีรถยนต์ภาษีเรื่องของ
อืม
pharmaceutical นึกออกไหมครับแล้วก็ที่จะมีการอะไรที่เล่นแล้วเรื่องของที่กำลังเล่นเรื่องของอะไรเหล็กกับอลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับแล้วก็ยังจะมีการเล่นในเดือนเมษาเขาเรียกอะไรครับ reciprocal tax ก็คือคุณเก็บผมเท่าไหร่ผมจะเก็บตรงตรงนั้นและอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงจะเล่นประเทศที่เกินดุลบัญชีเดินสะพัดกับเกินดุลงบประมาณการเกินดุลการค้าที่ผมพูดได้สองตัว
ประเทศไทย
นะ ก็สองตัวเพราะอะไรคุณสังเกตดูนะคุณวาลิน
อืม
ถ้าประเทศไหนเกิดดุลการค้าเกินดุลเขาก็บอกว่าผมจะเล่นงานคุณ
อืม
แต่อเมริกาเกินดุลบัญชีเดินสะพัดทำไม่พูดแต่ตัวเกิดดุลการค้ากลับพูดยุโรปถึงจะว่าพอดุลการค้าเนี่ยคุณเล่นงานผมแต่ดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นภาพรวมเพราะรวมบริการคุณชนะคุณไม่พูดเพราะฉะนั้นแต่ถ้าบางประเทศดุลการค้าอเมริกานะครับปรากฏว่าไม่ขาดดุลแต่ดุลบริการขาดดุลก็จะเล่นงานดุลบัญชีเดินสะพัดคือพูดง่ายผมเอาทั้งคู่เลยนะฮะแต่ผมบอกได้นะครับบางประเทศยังไงก็ต้องต้องยอมนะครับทรัมป์ก็คงเล่นประเทศพวกนี้ได้ระดับหนึ่งบางประเทศตัวเล็กจริงแต่สู้
อืม อืม
นะครับหนึ่งในนั้นก็คือแคนาดาเม็กซิโกนะครับต่อสู้สู้ในระดับหนึ่งการประเทศหนึ่งสู้ใหญ่ สู้ใหญ่ขนาดนี้ก็คืออะไรครับทางด้านสหภาพยุโรปก็เตรียมสู้ใหญ่แล้วครับคุณเก็บผมยี่สิบห้าผมก็จะเก็บตอนนี้ทำ
อืม
list รายชื่อมาหลายเรื่องเลยครับตั้งแต่เรื่องของอะไรครับเอ่ออย่างเรื่องของเกษตรเอ่อที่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 ทางด้านของเอ่ออเมริกา สมัยก่อนจำได้มีการเก็บ เขาเรียกอะไรครับไอ้ไอ้รถจักรยานยนต์อันใหญ่อะไอ้ตัว
อืม
ฮาร์เลย์ไฮดริสันเพราะยุโรปก็เตรียม
อืม
list กำลังต่อสู้จีนเองมีการเล่นมีการเล่นบ้างในระยะแรกเล่นเบาๆเก็บเท่าไหร่ครับเก็บไอ้ตัวภาษีสำหรับในวง
อืม
พวก Product ที่แปดสิบ แปดสิบประเภทในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ก่อนไหมแล้วก็สองมีการเอ่อเล่นงานทางด้านคุมทางด้านส่งออกพวกอะไรครับแร่หายากกับอันที่สามก็จะมีการอะไรทำต่อต้าน antitrust นะครับ ต่อต้านการเขาเรียกว่าอะไรครับต่อต้านการผูกขาดของพวกเทคเพราะจีนตอนนี้ก็มีการเตรียมการต่อสู้ครับนะครับรอบสองแล้วก็ขณะเดียวกันก็เตรียมอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเกิดส่งออกมีปัญหาของเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับไอ้ตัว สภาพคล่องนะครับเหมือนกับเป็นเครื่องมือในการที่จะเรียกว่า last resort เนี่ยยังไงก็ต้องกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัว
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขณะนี้จีนนะครับก็กำลังดูท่าทีตอบมาก็ดูท่าทียังไม่กล้าที่จะเล่นหนักต้องดูทีละตอนทีละตอนเพราะเขารู้จักรู้จักทรัมป์อย่างดีเพราะรอบแรกเขาก็ใช้วิธีเนี่ยเล่นไปเล่นมาทรัมป์ต้องมาบอกสีจิ้นผิงเฮ้มาเจรจากันใหม่ทำให้เกิด
อืม
first phase ไงอันนี้ของพันจีนตอนนี้ก็กำลังตอบโต้เพื่อที่จะมาดูว่าตอบยังไงถึงจะให้มีผลเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ทำทำจะชักขึ้นชักออกถ้าชักแล้วเขาชนะเขาชักต่อแต่ถ้าชักแล้วตัวเองถูกกระทบจะต้องชักเข้าเพราะในกรณีแต่ละประเทศก็กำลังรอดูสถานการณ์นี้เพราะสิ่งที่ทำทำเป็นการขู่และเป็นการเล่นจริงถ้าตอนไหน zero sum game เขาเอาถ้าตอนไหนเล่นแล้วมันเกิด negative sum game เขายอมครับเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็กำลังดำเนินมาตรการเพื่อหลีกเลี่ยงให้ตัวเองไม่ใช่เป็นกระสอบทรายหลีกเลี่ยงเพื่อให้เกิดมีลักษณะ negative sum game แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นพวกเราก็เรียกว่าอ่วมกันไปเลยเพราะความไม่แน่นอนในเรื่องสงครามการค้ายังอยู่กับเราหุ้นมาถึงตกเอาตกเอาครับ
อืม อืม อืมฮึอืมฮึครับผมอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับคุณวาลินครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสวิวัฒน์